มือติดขยับข้อมือดิ ขึ้นไปอย่างนี้ดิ
เอ๊ะไม่ได้
ไปไม่ได้นะ
อย่างนี้ไม่ได้
ได้แล้วนี่ไง
ได้ไหมคะ
จากดันก็จะได้นะ คนไข้กลัวถ่ายว่าถ่ายจะได้หายนะ
กลัวการขยับ
จริงๆการขยับอย่างนี้นะ ไอ้โรคข้อมือนี่เป็นกันเยอะจริงๆนี่
ใช่
ขยับแนวข้อนะ เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย นะอันนี้ขยับมาแล้วดีแล้ว นะไม่ยากนะครับขยับ เนี่ย ขึ้นลง หมุนก็ได้ดึงด้วย นะแต่ที่สำคัญให้ถ่ายวันนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะ ไปทำที่บ้านด้วย
ค่ะ
นะ ไม่ยากเลยนะครับเวลาทำ ยาหมองก็ ทาตรงนี้นะครับทาขึ้นมาแนวนี้ จะสอนวิธีการ
ค่ะ
ให้คนไปทำที่บ้านถามมาเยอะมากข้อมือเจ็บทำยังไงเนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะมีคนเป็นข้อมือ ทาแนวใต้ข้อศอกเนี่ยอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
นะ
ค่ะ
ด้านใต้ถ้าหงายมือทาด้านใต้แนวข้อศอกออกมานี่เบอร์นี้เราจะเรียกว่ากอล์ฟ
ค่ะ
กอล์ฟเป็นบัวด้านใน
ค่ะ
ตัวนี้ ถ้าทาคว่ำมือทาแนวเหนือข้อศอกอย่างนี้
โอเคค่ะ
ง่ายๆนะครับไม่ยากนะ แล้วก็กรีดมาอย่างนี้นี่กรีดแนวนี้ลงมาแถบมาหานิ้วโป้งเนี่ย ทำเองก็ได้นะอย่างนี้นะ
ค่ะ
กรีดลงมา กรีดลงมา ไปทำเอง ทำเองก็ได้หรือว่าให้คนอื่นทำก็ได้เอามือจับ หนีบๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไปอย่างเงี้ยดึงลงมาด้วย คว่ำมือนะอย่าลืมนี่
ค่ะ
ยาหม่องก็ ถามจริงๆ ซื้อเอา
ซื้อที่นี่แหละค่ะ
ใช่นะ ยาหม่องอะไรก็ได้อย่าหาว่าหมอแดงขายแต่ยาหม่อง
เอาที่นี่แหละค่ะคุณหมอ
อ่ะหงายมืออย่างนี้นะก็กรีดออกมา กรีดแนวนี้
แต่มันเจ็บที่นิ้วโป้งอะค่ะเจ็บนะคะอุ้ย
ใช่ นี่
โอ้ย โอ้ย
ดึงมาเลยไม่ต้องกลัว
โอ้ย
มันต้องเจ็บตรงนิ้วโป้งนิ้วโป้ง
โอ้
กรีดอย่างนี้นะทุกนิ้วเลยเนี่ย อันนี้ใช้ได้หมดเลยนิ้วล็อกก็ใช้ได้นะ
ค่ะ
ข้อมือเจ็บแขนนี่ใช้ได้หมดประยุกต์เอา
โอ้ย
โอ้โหมันลมนะเนี่ย
โอ้ย จะหายไหมคุณหมอ
ฮะ มันจะไม่หายได้ไง มันดีขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ดังไปเลย ลองขยับสิ กระโดดขึ้นกระโดดลง กำมือ หมุนดิ หมุนอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวนะคะยังไม่ค่อยกล้าหมุนเท่าไหร่
มาดิ เห็นไหมได้ละ ขยับได้ละขึ้นลงดิ คล่องขึ้นไหม เร็วๆนะมันจะต้องไปทำเองบ่อยๆนะ
ค่ะ
ตัวมาหาอาจารย์ก็ทำให้มันก็ดีขึ้นเป็นอีกแล้วเพราะมันยึด เราต้องไปทำตรงบริเวณข้อมือเนี่ยนะใช้ยาหมอง นะทำบ่อยๆนะครับง่ายๆ
ได้ค่ะได้
กรีดออกไปน่าจะกรีดเข้ากรีดออกมากรีดออกไปข้างนอกนะกรีดออกไปเลย อย่างเงี้ยนะบริเวณตรงนี้ก็คือ เนี่ย ทำอย่างเงี้ยออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่พอดีอาจารย์อยู่ฝั่งนี้อาจารย์ก็เลยดึงออกมาอย่างงี้ไงง่าย
อืมค่ะ
นะ โอเค